สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มที่ หก ชั้น ม.หกทับสิบเอ็ด จะมานำเสนอหินในท้องถิ่นที่โรงเรียนปากช่องค่ะ
นายชินกร ทศบุตร เลขที่สาม
นางสาวปิยภัทร อิวิเศษ เลขที่ สิบสี่ ค่ะ นางสาวสยามนบัวรัตน์เลขที่ สิบห้า ค่ะ
นางสาวพิชยาพันช่อทองเลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
หินชนวน เป็นหินประเภทหินแปร เป็นเนื้อละเอียดมักจะแยกออกเป็นแผ่น ผิวรอยแยกเรียบ แร่ที่ประกอบในหินไม่อาจจะแยกด้วยตาเปล่า มีแร่ดินเหนียวเป็นส่วนใหญ่ รอยแตกของหินชนวนมักขนานกับชั้นหิน มีสีต่างกันตามสารที่ประกอบอยู่เช่น สีเทาถึงสีดำ กระบวนการผลิต เกิดจากการแปรสภาพจากหินดินดานและหินอัคนีที่เป็นเกรดต่ำ เนื่องจากถูกความกดดันและความร้อน องค์ประกอบคือ แร่คลอไรด์และแร่ไมกา บริเวณที่พบ จังหวัดกาญจนบุรี ชลบุรี ระยอง นครศรีธรรมราช นราธิวาส และนครราชสีมา ประโยชน์ สามารถนำมาใช้เป็นกระดานชนวนเขียนหนังสือ แผ่นขนาดใหญ่ใช้ในการปูหลังคา ปูโต๊ะสนุกเกอร์ ดินชนวนมีลักษณะเด่นสามารถกะเทาะออกมาเป็นแผ่น ๆ ได้